ชิบหายแล้วเราจะตายแล้วยังไง ปึ๊บนี่ไงเรียบร้อยตายหนึ่ง นี่ไง นี่ไงสตันเรียบร้อยตายไปต่อ เอาล็อกซี่ตัวเหยียบเข้าไป ไปไหนสวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับวันนี้เรามาเล่นแพนด้ากันอีกแล้ว ถามว่าทำไมต้องเล่นแพนด้าอีกนะครับเพราะว่า นาคอสโดนแบนฮะ นาคอสโดนแบนเราก็เลยต้องมาเล่นแพนด้าแทนนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพจเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพจเท่านั้นคือช่วงนี้ก็จะแบบว่าซึ่งปกติตอนแรกอะ ช่องผมจะลงแบบ นาคอสเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ช่วงนี้จะลงแพนด้าเยอะหน่อยนะฮะเพราะอะไรเพราะว่านาคอสโดนแบน ตามนั้นนะครับก็จะลงแพนด้าเยอะหน่อยอาจจะได้เห็นแพนด้าแบบยืนเลนบ้างป่าบ้างอะไรอย่างนี้ประปรายนะครับโอ้แต่ล็อกซี่มันตีอะไรขนาดนี้ เจ็บเลยแล้วเรามายืนเลนชนล็อกซี่ด้วย ตีสู้ไม่ไหวนะต้องฟาร์มเอาของไปเรื่อยๆนะ
Tower is under attack.
ตีสู้ไม่ไหว โอเคให้กลับบ้านมาเอาเลือดนะ แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ wave เสร็จก็ไปไปหาแก๊งอะไรอย่างงี้ตอนนี้เราเจอเป็นฟอร์เรนอาญาด้วยนะ น่าจะเอาลงยากอยู่นะแล้วก็เจอเป็นล็อกซี่ด้วยเอาลงยากจัดเลยผมบอกก่อน
Our middle lane tower is under attack.
ก็ต้องฟาร์มเอารอของไปเรื่อย โอเค ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเบื่อกันหรือเปล่านะสำหรับแพนด้า <laughs> มันไม่ใช่นาครอสเดี๋ยวถ้านาครอสหลุดผมก็แบบเอาลงมาแหละแต่ตอนนี้มี fight กันอยู่นะก็ นัวกันไปก่อนเลยเอ๊ะแต่ใครมันตันผมอะนี่ไงตีอีกหนึ่งทีเอ้ย ตายไหมเนี่ย แล้วสลิมมาทำไมโอ้โหแต่มันเยอะว่ะผมผมไปละผมไปดีกว่าฟอร์เรนมันลำช่ำฟอร์เรนมันเรียบร้อยฟอร์เรนลำช่ำโอ้โหเละเลย เคลียร์คลิปก่อนนะ ไปดีกว่าเวลสี่แล้วอันน่า นี่ก็บ้านนะ คือไปเอาเลนบนก่อน ไป โหฟอร์เรนเอาไปสามตัวเลยแล้วยิ่งมีอาญาอยู่ด้วย หนักนะตานี้เอ้ยแต่แล้วได้มังกรมาน่าจะเฟี้ยวอยู่ อ้าวเวเลได้คิวมา แจ๋วครับแจ๋ว ช่วงนี้อาจจะได้เห็นแบบแพนด้าบ้างมูลาดบ้างอะไรอย่างนี้นะเออ อาจจะอาจจะไม่เล่นอาจจะเล่นป่าตัวอื่นด้วยนะครับเพราะว่านาคอสน่าจะได้เล่นยากเพราะว่าแบนกันเยอะมากนาคอส คือแบบแบนกันไม่หวั่นไม่ไหวนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
จบแล้วช่องนาคอส อุ้ยได้ฟอร์เรนมา shutdown โอ้ยเอ็นดอร์ได้ด้วยอย่างนี้เฟลียว จบแล้วช่องนาคอสต้องมาเล่นแพนด้านี่กลายเป็นช่องแพนด้าไปแล้วใช่ไหม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่เป็นไรเนาะแพนด้าพิวเหมือนกันเอามันได้ป่ะเนี่ย มับไม่ได้ ไปเคลียร์ wave ไปก่อนนะ ฝั่งมันหนาคือหนามากๆ โอ้ยฟิกจับเลยเหรอ ฟิกจับเลยเหรอเอ้ยไม่ทันหรอกไม่ได้หรอกไม่ให้ไม่เอา อย่ามาวาร์ป
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไปนั่นแน่ ไปแล้วเอ้ย flicker ตามด้วยเหรอโอ้โห เอาจริงเอาจริงให้มันได้อย่างงี้สิลิเลียน่า
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
รอก่อนเราได้ลองกินนูตโอมิอาร์มอะไรอย่างเงี้ย
Slayer Lane Tower is under attack.
ทุบตายหมดอะแทงแทง
คือวันที่สงบสุข
เพื่อนเอาเวฟไปละเราฟังคิดตัวเล็กก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะอย่างงี้ช่วยเพื่อนไฟก่อนดีกว่า ได้ไหมเพื่อน ไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องมีเราบอกเลยแพนด้าไม่ต้องมี
เห็นหุ่น
เอ้ยแต่ลืมไปเรามีลอเรียวนี่ว่า
และจะบอก
งี้ก็ละลายแทงได้สบายสบายเลยมีลอเรียว มีลอเรียวเวเลส แจ๋วเลยอย่างนี้ เพื่อนบอกสลับแล้วฮะเอ้ยได้ป้อมกลางโอ้โหดีนะดีดีเราไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้เรายังไม่ต้องทำอะไร ผมฟาร์มไปก่อน รับเลนไปก่อนนะ
ถอยไป
ช่วงนี้อาจจะได้เห็นผมเล่นแบบ offlane บ่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ท่านผู้ชมดู
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ถ้า นาคอสไม่โดนแบนผม ก็จะเล่นนาคอสให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ไงเราเลี้ยวลำแล้วลำเอ้ยมันจับไม่โดน เอามันโอ้โหยังไง
วันที่ดี
สลีมโดดไปไหน flicker เหรอ ตีตีไป ขอหน่อยละกันเออ ulti flicker ไม่ติดนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเราจะได้อยู่ ในป้อมกลาง สวย ไอเกมเป็นของเราแล้วอย่างนี้เกมเป็นของเรา
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิต
รอเลี้ยวลำจนตายเลยเหรอ หมายถึงลำจนตัวเองตายอะไรเงี้ยนั่นไงฟอร์เรนมันลำแล้วลำ ลำเละเทะลำมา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 เรียบร้อยหมดปุ๊บยังไง เราไม่น่าสู้ฟอร์เรนได้นะไปแล้ว
ดีแต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาญา เราต้องล้วง carry อ่ะจบเลย
Slayer has been defeated.
ล้วง carry ตัวเดียว ภารกิจเราตัวล้วงล้วง carry พอ ล้วง carry กับ mage นะ พอเราล้วง carry กับ mage สิบนอกนั้นก็ให้เพื่อนไล่ฆ่าเลย ให้เอเลนดอร์ฆ่าฟอร์เรน
ยังไม่พร้อม
เช็ค creep ก่อน
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คือเอเลนดอร์ warp ไปโดนหอกอะเมื่อกี้ หรือโดนลีน่า stun อะอย่างเซ็ง
วันที่ดีคือวันที่สงบ
เคลียร์สูงไม่ได้มันหายแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม Dragon has been defeated.
ต้องเดินระวังระวังหน่อยนะเพราะว่า ให้เพื่อนเล่นสี่หนึ่งนะให้เพื่อนเล่นกันเลยสี่คนเดี๋ยวเราอยู่คนเดียวไหว
ต้องเดินด้วยท้อง
ถ้าเราอยู่คนเดียวไหวแล้วเพื่อนเล่นสี่หนึ่งได้สบายนี่คือแบบโหดมาก
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
โอเคได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่
พลังแพนด้า
ยังไม่มีอะไรนะเคลียร์ creep ล่างไปก่อน เคลียร์ creep ดัน wave สูงสูงนะ wave บนก็ดันสูง wave ล่างก็ดันสูง เอาตังไปตกฝั่งมันนะ
วันที่ดีคือวันที่สงบ
เราได้โอมิอาร์มแล้ว ขึ้นมูลาต่อเลยเพราะฝั่งนู้นมีแต่หนาๆเฮ้ยอย่างนี้ได้สลิมไหมเนี่ย เราต้องรีบไปซ้อนเพื่อน
ต้องเดินด้วย
ไม่งั้นไม่ทันต้องรีบไป โอ้มันแรงลำอยู่ชิบหายแล้วเราจะตายแล้วยังไงเรียบร้อยได้สลิมมาตีไปตีไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็ง ตีไปตีไปโอ้โหไม่ได้ฟอเรนติโนอาญามันตายยากอ่ะ เมื่อกี้ผมโดนตันเลยนะ แข็งเสร็จแล้วโดนตันนะตีไม่ออก
ล้มลงไปซะ
ไม่เป็นไร ตายไปหนึ่งเฮ้ยได้ล่างสวยเลยฟอเรนอาญาคือแบบก๊อตมากข้านไม่ลง ต้องให้เราเลี้ยวลำ เราก็ล้วงแต่ carry นะ carry กับ mage เมื่อกี้เราได้ carry ตัวเดียวเอง เอ้าแหลมหนี โอ้โหมันตันพอดีเอ้ยแต่มันเจ็บนะ ครึ่งหลอดอะ เกี่ยวได้ สวยตายอยู่ดี ลิเลียนะโดนไป
Skill ultimate ยังไม่พร้อม ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ถอย
โอ้ยตรงนี้มันโดดไม่ข้าม
Nice assist. Nice assisting.
เซตเคียวไว้ก่อนเลย
ต้องเดินด้วย
โอเค
ข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ฟอร์เรียมันจะออกทอยต่ออย่างเงี้ย มันจะหนาไปไหน
ลอยไปเลย
มีอาร่าไออาญาอยู่แล้วก็ยังหนา
Dark Slayer has
ว่าเราออก damage ล้วนเลยคือเราจะแบบทุบมันทีเดียวตายอะไรอย่างนี้
การเอาชีวิตนั้นง่าย
เหยียบ carry ทีเดียวตายแล้วก็ออกมา
จากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เฮ้ยมันล้ำมันล้ำมันล้ำ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่ง
คือฝั่งนู้นฟลอเรนติโนตายคือจบเลยนะเนี่ย โดนอะไรเรียบร้อย เอ็นดอยิงเอ้ย ไปฟิกเกอร์
Skill ultimate พร้อมแล้ว
หาเหลี่ยมล้วงก่อนโอ้โห
วันที่ดีคือวันที่สงบ
ให้ไฟแล้ว ยังไง ไม่มีอะไร เฮ้ยอย่างนี้ตายเนี่ย เหยียบเข้าไปเรียบร้อยตายหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ฟลอเรนติโน โหดเกิน
ถอย
ไม่นะเราจะโอ้โดนหอกอีกชีวิต เรียบร้อยชีวิต
ต้องเดิน
เอลสุยังไงชะตาชีวิตไม่รอด เหลือเราคนเดียว เดี๋ยวรอมันมาเคลียร์กลางนะอ่านี่ไง ปึ๊บนี่ไงเรียบร้อยตายหนึ่ง ตายหนึ่งมันเสกเป็นไก่อีก เอ้ยมันอมตะอีก โหแล้วตีไม่ได้เลยนะเออโอเคโอเคโอเค
แย่ง buff แดงศัตรูเลย
อมตะนานจริงเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ไม่ได้นะเอ้ย อันติจับคีปเลยนะ มันไม่เสี่ยงตายหรอก ไม่ได้ก็ไม่เอานะเออ
รักษาความสงบ
ถ้าเราเสี่ยงตายเมื่อกี้ไม่ได้
พลังแพนด้า
ไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะได้ดับแดงเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่ามาไล่กันนะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ไปชื้อหลบหอกอ้าวตายเนี่ยตัวเนี้ยเหยียบเข้าไปเราแรงมากเราแรงเราแรงมากเออสวย ต่อคอมโบกันได้ดี ถ้าได้ดาบแดงแรงกว่านี้อีก
Dark Slayer ยังไม่เกิด
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
เอา dark ครับเอา dark เราเคลียร์กลางให้
Dark Slayer has been defeated.
ก็เกิดมาเฮ้ยไม่เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ไม่เอเลนดอร์ตาย ยังไงมันจะโหดเอ้ย มันจะโหดเออมันจะโหดแค่ไหนเนี่ย สวยยังไง นี่ไง นี่ไงสตันเรียบร้อยตายไปต่อ เอาล็อกซี่ตัวเหยียบเข้าไป ไปไหนเรียบร้อยตายห้าตัวไปเลยนะเมื่อกี้นี้ ถือว่าไฟโหดจบได้จบได้อย่างนี้จบได้นี่มีคลิปรถมาตัวหนึ่งด้วย จบได้จบก่อนเราเรียกแทงให้ ให้คลิปเข้าทีเดียวโหรยิงกันอยู่นั่นแหละหน้าบ้านคลิปเข้าทีเถอะ โอเคจบบ้านแล้ว เรียบร้อย อืมคอมมานเดอร์หนึ่งดาวอยู่นะตอนนี้จัดไปโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทีนี้ก็บายบาย